หันทะมยัง เมตตานิสังสะสุตตปะทังพันนามาเส เอกังสมัยยังภะคะวาสาวัตติยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสา ระเม เอตทโวจา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่เชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะคหบดี ใกล้เมืองสาวัตถี ได้ตรัสพระดำรัสนี้ว่า เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งใจ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้ว พาหุลีกตายายานิกตายา ทำให้มากแล้วชำนาญให้เป็นยวดยานของใจ วัตถุกตายาอนุติตายา ทำให้เป็นที่อยู่ของใจ ตั้งมั่นไว้ดีแล้ว ปาริจิตายาสุสมารัตถายา สั่งสมอบรมมาดีแล้วเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขา พึงได้อานิสงส์11ประการกาตเม กาทัสสา
อานิสงส์11
ประการมีอะไรบ้าง สุขังสุปฏิ คือหลับอยู่ก็เป็นสุข สุขังปฏิพุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุขนาปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้ายมนุษย์สานังปิ โยโหติ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย อมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวตารักขันติ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา นาสาคิวาวิสังวาสัทธังวากมติ ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้ ตุวตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้เร็ว โมขวันโนวิปัสสิทติ สีนาย่อมผ่องใส อาสามุลโหกะลังกโรติ ย่อมเป็นผู้ไม่หลงทำการกิริยา อุตริงอาปฏิวิชันโตพรัมมโลกุปโคโหติติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกชะนี้แล